ลัคนาราศีเมษนะครับ เมื่อดาวพฤหัสบดี ยกย้ายได้ตำแหน่งเป็นอุดหรือว่ามหาอุดนะครับ ซึ่งแปลว่าดวงสูงส่ง แล้วก็ดวงแห่งชัยชนะ ดาวพฤหัสบดีนั้นนะครับเป็นตัวแทนในเรื่องของความก้าวหน้า แล้วก็การเปลี่ยนแปลง สำหรับราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษนะครับ ลัคนาเมษเนี่ย ถ้าอยากจะเติบโตถ้าอยากจะก้าวหน้านะ จะให้ดีที่สุดนะครับ ต้องมีสองอย่างนะครับ หนึ่งต้องมีเรื่องของ ความรู้ ความรู้ความสามารถแน่นอนแหละทุกคนก็ต้องมี แต่สำหรับลัคนาราศีเมษ จะค่อนข้างพิเศษหน่อย คุณสามารถที่จะใช้วิชาความรู้หรือองค์ความรู้ต่างๆเนี่ย เพื่อพัฒนาตัวเองให้เติบโตก้าวหน้า ต่อยอดความสำเร็จได้ครับ ดาวเจ้าเรือนศุภะเนี่ยยังหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเรื่องแรกคือความรู้ เรื่องที่สองคือคุณต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่คอยผลักดันแล้วก็อุปถัมภ์ ดาวพฤหัสบดีในโหราศาสตร์แปลว่าผู้ใหญ่นะครับ เมื่อดาวผู้ใหญ่เนี่ยโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับ มีแต่ผู้ใหญ่นะไม่ใช่มีกำนันด้วย <laughs> แหมแวะเล่นนิดนึง <laughs> เมื่อดาวผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับนะโคจรได้ตำแหน่งที่ดี อย่างเช่นอุดหรือมหาอุดเนี่ยก็แปลว่าสูงส่งนะครับแสดงว่า ลัคนาราศีเมษเนี่ยมีโอกาสที่จะได้พบเจอนะครับ พบปะพูดคุย ร่วมงานหรือว่า ทำความรู้จัก กับผู้หลักผู้ใหญ่ ในวงการที่คุณอยู่และ หรืออาจจะเป็นวงการที่ support อาชีพหรือ support วงการของคุณได้อีกทีนึง ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ จะเป็นคนที่มีตำแหน่งสูง สามารถที่จะ พูดง่ายๆว่ามี power อะนะครับ สามารถที่จะชี้ขาดนะครับ หรือว่าชี้เป็นชี้ตายได้เลยนะ ชี้เป็นชี้ตายในในอนาคตของเรา หรือว่าในแนวทางนะครับ ที่ลัคนาราศีเมษนั้น จะเป็นไป ซึ่งก็โชคดีมากที่การชี้ขาดในรอบนี้เนี่ยเป็นการชี้ขาดในแง่ที่ดีนะครับ เกี่ยวกับความก้าวหน้า การเติบโตนะครับตำแหน่งแห่งหนต่างๆ โดดเด่น รวมไปถึงในเรื่องส่วนตัวเนี่ย ชาวลัคนาราศีเมษเนาะถ้าเกิดตั้งใจจะ เปลี่ยนแปลงโยกย้าย ที่อยู่อาศัยนะครับ หรือเปลี่ยนแปลงในเรื่องของยวดยานพาหนะเนี่ย จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้สำเร็จนะครับ ใครอยากจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยจะโยกย้าย ย้ายบ้านย้ายหอ ย้ายที่ทำงาน สามารถโยกย้ายได้สำเร็จนะครับ แล้วก็ได้ที่ดีนะได้ที่ที่เราพึงพอใจนะครับ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะมีเกิดขึ้นนะครับในรอบระยะเวลาประมาณสามเดือน ก็คือช่วงที่ดาวพฤหัสบดีนั้นเคลื่อนยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ในระยะศูนย์องศาเนี่ยก็เริ่มที่จะ มีความเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ แต่จะมีความเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ด้วยองศาของดาว ตอนนี้นั้นภาพรวมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงครับแล้วก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับ วินาศเองเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงวินาศคือเรื่องที่ เป็นเรื่องที่อาจจะ ยังไม่ได้ทำมาก่อนหรือยังไม่ได้เปิดเผยยังไม่ได้รับรู้มาก่อน พอดาวดวงนี้เนี่ยโคจรเป็นมหาอุดในเรือนพันธุเนี่ยแสดงว่าไอ้เรื่องที่ยังไม่เคยเปิดเผยเนี่ยมันก็จะได้เปิดเผยไอ้เรื่องที่คิดคิดไว้ยังไม่ได้ทำ ก็จะได้ทำ จะประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้าน ใครอยากจะย้ายที่อยู่ ย้ายได้ ใครอยากจะได้ที่อยู่ใหม่ไม่ว่าจะเป็นการเช่าการซื้อ อะไรก็ตามเนี่ย มีโอกาสได้นะครับสูงนะครับ ใครอยากจะเปลี่ยนรถซื้อรถใหม่ จะรถใหม่รถมือสองก็ตามแต่แหละ แล้วแต่ดวงของคนนะครับ จะประสบความสำเร็จ เปลี่ยนได้ ซื้อได้นะครับ ใครอยากจะเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของครอบครัว เปลี่ยนแปลงสถานะ เช่นจากโสด ไปมีคู่นะหรือจาก มีคู่ แต่คู่ไม่ดีไง แล้วอยากจะโสด ล้วนแล้วแต่จะทำสำเร็จทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงต่างๆใน ลัคนาราศีเมษในช่วงนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี เปลี่ยนไปในทิศทางที่ คุณจะรู้สึกว่าคุณประสบความสำเร็จแล้วเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับ เรื่องครอบครัวนะครับดีนะครับเรื่องที่อยู่อาศัยดี ยวดยานพาหนะดี ความก้าวหน้า ตำแหน่งแห่งหน ตำแหน่งทางวิชาการ คนที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้ความรู้ การฝึกอบรม การสอน การเป็นครูบาอาจารย์ต่างๆโดดเด่น นะครับ ก็จะโดดเด่นกว่าชาวบ้านเขานะ แต่โดยรวมเนี่ยเด่นทั้งหมดนะครับงานที่เกี่ยวความมั่นคง ก็โดดเด่นนะครับ สิ่งที่จะบอกนิดนึงก็คือ อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะครับ ด้วยคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นธาตุดิน นะครับแต่ว่า ดาวธาตุดินเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎเป็นมหาอุดหรือว่าเป็นมหาอุดเนี่ยนะฮะ คือกรกฎเนี่ยเป็นราศีแม่ธาตุน้ำนะครับหรือว่าราศีที่เขาเรียกว่าราศีทวารนะราศีหลัก เวลาที่เกิดเหตุอะไรขึ้นเนี่ยก็จะเกิด แบบเป็นเหตุใหญ่ นะแล้วก็ด้วยความที่เป็นราศีธาตุน้ำกรกฎเนี่ยเป็นธาตุน้ำนะครับ ดวงชะตาเนี่ยเป็นดวงชะตาราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษแต่ดาวพฤหัสเนี่ยจรเข้าสู่กรกฎธาตุน้ำนะครับซึ่ง เป็นธาตุน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าการต้องปรับตัวนะครับเป็นเรื่องของสภาวะอารมณ์นะครับ อารมณ์ของชาวราศีเมษก็จะรู้สึก สูงส่งอ่ะจะรู้สึกมั่นอกมั่นใจนะครับเชื่อมั่นในตัวเอง แต่นะครับก็ต้องเต็มไปด้วยการปรับตัวนะการปรับตัวบางคนเนี่ยย้ายที่ทำงานใหม่ ก็ต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะนะปรับตัวเกี่ยวกับ สภาวะแวดล้อมปรับตัวเกี่ยวกับผู้คนนะครับต้องเข้ากับผู้คนใหม่ๆให้ได้ ปรับตัวเกี่ยวกับระบบ งานต่างๆนะครับหน้างานต้องทำยังไงก็ต้องปรับตัวทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องปรับตัวอยู่แล้ว แต่ในกรณีนี้คุณอาจจะปรับตัวเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นราศีธาตุน้ำน้ำนี่คือ ต้องไหลไปนะครับไหลไปแล้วก็สามารถไหลไปใน ซอกซอนไป ทุกๆอนูนะ แทรกซึมไปได้หมดใช่ป่ะแล้วก็เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้นะแบบแบบไปตามแบบของเขาเห็นไหม เออเราสังเกตว่าน้ำเนี่ยเวลาเทใส่แก้วก็จะอยู่เป็นรูปทรงในแก้วใช่ป่ะเวลาเทใส่ขวดเนาะเป็นทรงสูงก็ รูปทรงน้ำก็เปลี่ยนแปลงไปตามรูปทรงต่างๆนะครับในเรื่องดวงชะตาก็เช่นเดียวกันความสำเร็จที่ชาวลัคนาราศีเมษจะได้มานะครับก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของการที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับตัวนะครับคุณอาจจะใช้วิธีการเดิมๆนะครับหรือว่า อุดมการณ์เดิมๆ mindset เดิมๆเนี่ย อาจจะไม่ได้นะครับก็ต้องปรับเปลี่ยนนะต้องอาจจะมีเพิ่มมีลดแล้วแต่นะครับ พฤหัสเป็นธาตุดิน ดินมาอยู่ในราศีธาตุน้ำให้เรานึกถึงสภาพของ การเอาดินแข็งๆนะครับมาโดนน้ำเนาะมาโดนน้ำ เอาน้ำใส่ลงไปแล้วดินเนี่ยมันก็จะมีความอ่อนนุ่มลงนะฮะสามารถที่จะเป็นดินเหนียวใช่ไหมแล้วก็สามารถที่จะปั้นนะเป็นรูปร่างต่างๆนานาได้เห็นไหมครับนี่คือ อธิบายให้พวกเราเห็น ชัดๆนะครับในเรื่องของ กฎเกณฑ์แล้วก็ธรรมชาติ ของราศีนะครับแล้วก็เรือนชะตาต่างๆเพราะฉะนั้นลัคนาราศีเมษเนี่ย พฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะซึ่งแปลว่าความก้าวหน้า คุณจะก้าวหน้าได้ยังไง คุณก็ต้องก้าวหน้าแบบไปวินาศก่อน นะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยแสดงว่าต้องก้าวหน้าโดยที่ต้องเปลี่ยนแปลงก่อนนะครับเปลี่ยนแปลงปุ๊บแล้วทำไงต่อเปลี่ยนแปลงปุ๊บเนี่ยดาวพฤหัสไปเป็นอุดอยู่ในกรกฎธาตุน้ำเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต้องปรับเปลี่ยน ปรับตัวนะ ปรับตัวจากการเปลี่ยนแปลงนั้น อาจต้องรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นหรือคนรอบข้างเนี่ยมากขึ้นเพื่อที่จะต้องเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ ประโยชน์ กับตัวของเราเองทำให้เรานั้นปรับตัวได้ง่ายขึ้นนะครับตามสถานการณ์ตาม สภาวะการสภาพแวดล้อมต่างๆทำให้ลัคนาราศีเมษเนี่ย ไม่เครียดจนเกินไปนะฮะต้องปรับตัวนะครับถ้าเกิดเราพยายาม แข็งหรือว่าแบบไม่ปรับตัวอะไรเลยเนี่ยมันก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ ถ้าเราไม่ยอมปรับที่ตัวเราเองเนาะ สถานการณ์ภายนอกหรือว่าปัจจัยภายนอกเนี่ยจะเป็นตัวบีบทำให้เราต้องปรับ ซึ่งถ้าเลือกได้ ผมเชื่อว่าทุกคนก็เลือกที่จะปรับเองก่อน คือไม่อยากให้ใครมาบังคับใช่ไหมเออไม่อยากให้ไม่อยากที่ต้องปรับไปตามแบบ การโดนบังคับหรือแบบกฎเกณฑ์ที่มามากำหนดไว้ว่าต้องปรับใช่ไหม ถ้าเป็นไปได้เราปรับที่ตัวเราเองก่อนนะครับมันจะง่ายนะ ก็จะดีทั้งกับตัวเรา ดีทั้งกับ บริวารนะคนรอบข้างดีทั้งกับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะผู้ที่เขาจะสนับสนุนเราเขาก็เต็มใจแล้วก็สามารถที่จะสนับสนุนได้แบบเต็มที่นะครับ นี่คือลัคนาราศีเมษนะในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยยกย้ายเป็นมหาอุดนะครับตลอดระยะเวลาสามเดือนนั่นก็คือช่วงประมาณสองตุลาคม หกแปดไปจนถึงยี่สิบสามธันวาคมหกแปดนะครับก็ เป็นช่วงที่ จุดเปลี่ยนที่สำคัญแล้วก็ทำให้คุณรุ่งโรจน์รุ่งเรืองประสบความสำเร็จอย่างที่สุดเลยนะครับขอให้โชคดีครับ